มาในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ยังคงท่วมเป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ พระสงฆ์พายเรือออกรับอาหารแห้งที่ชาวบ้านนำมาถวาย ในขณะที่แนวโน้มสถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายแล้วค่ะ สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะ โดยขณะนี้เริ่มคลี่คลาย หลังมวลน้ำจากจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาที่ไหลลงสู่แม่น้ำปัตตานี มีปริมาณลดลง ส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ต่างๆลดลงอย่างต่อเนื่อง ยกเว้นพื้นที่ราบลุ่มและอยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานี โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลปะกาฮารัง และตำบลบาระเฮาะ ระดับน้ำนะคะในหมู่บ้านสูงกว่าหนึ่งเมตร เช่นเดียวกับที่วัดสันติการาม ตำบลปะกาฮารังซึ่งถูกน้ำท่วมเป็นวันที่ห้าแล้ว พระสงฆ์ต้องพายเรือออกมารับอาหารแห้ง ที่ทางชาวบ้านนำมาถวาย เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ คล้ายแอ่งกระทะ การระบายน้ำก็เป็นไปด้วยความล่าช้าค่ะ
ด้านนายเสกสรรสวนกูลผู้อำนวยการสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ครับได้นำหญ้าแห้งมามอบให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์จำนวนหกตันเพื่อทดแทนหญ้าแห้งจากธรรมชาติที่ถูกน้ำท่วมเสียหายซึ่งการมอบหญ้าแห้งในครั้งนี้ครับก็จะช่วยให้วัวกว่า สามพัน ตัวมีอาหารได้กินอีกสามวันสำหรับภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดปัตตานีขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วทั้งแปดอำเภอเหลือเพียงสี่อำเภอก็คืออำเภอเมืองอำเภอหนองจิกอำเภอสายบุรีและก็อำเภอไม้แก่นบ้านเรือนยังคงถูกน้ำท่วมจำนวน สองพันหกร้อยสี่ ครัวเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบสอง คน แล้วก็ในในที่นี้นะครับเสียชีวิตจากการจมน้ำสองรายครับ